โดยวิธีการใส่ตัวนี้ก็จะง่ายนะครับ แค่สวมให้ตรงแล้วก็กดเข้าไปนะครับ สามารถที่จะใส่ได้เลย ดอกนิ่งมากเลยนะครับ ลองดูนะ ถ้าปิดก็ได้นะครับ ด้านบนปิดนะครับ ด้านล่างปิดแบบนี้นะครับ จะเปิดเฉพาะด้านบน
แต่จริงๆอะความเร็วรอบที่ระดับที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเป็นสัก สองพัน นะครับ หรือว่าระดับสองเนี่ยจะ ปรับเป็นสัก สองพันแปดร้อย สามพัน เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้
สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมจะพามารีวิวไขควงกระแทกตัวใหม่นะครับของ Bosch นะครับรุ่น GDR สิบแปด วี สองร้อยยี่สิบ ซี นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สิบแปด โวลต์นะครับ แรงบิดสูงสุดเนี่ยทำได้ถึง สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ถือว่าแรงเลยนะครับ แล้วก็ปรับ speed ได้ สาม speed สามารถที่จะต่อกับ Tool Connect ได้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปปรับเปลี่ยนนะครับ ค่า setting ต่างๆ ในตัวเครื่องได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น Brushless Motor ด้วย มาดูในส่วนของข้อมูลด้านหลังกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะปรับการใช้งานได้นะครับ หลายรูปแบบเลยนะ อย่างเช่นคือปรับ speed อย่างเดียวนะครับ ระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม ก็คือความแรงตาม speed ทั่วไปที่เราเคยใช้งานไขควงกระแทกกันนะครับ แต่ตรงนี้พิเศษขึ้นมานะครับ จะมีโหมดการใช้งาน เอ บี มาให้นะครับ ซึ่ง A เนี่ยก็หมายถึง Auto Slow Down หมายความว่าเวลายิงสกรูไปถึงระดับที่เราเซตไว้แล้วนะครับ การขันเขาจะขันแบบช้าๆให้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สกรูขาด หรือว่าไม่ให้ชิ้นงานเราเนี่ยยิงแล้วทะลุไปเลยอะไรแบบนี้นะครับ หรือโหมดที่สอง โหมด B นะครับ โหมดนี้ก็คือ Auto Shut Off เวลายิงถึงระดับที่เราเซตไว้แล้วนะครับ เขาก็จะหยุด การทำงานให้ทันทีเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวชิ้นงานเราเนี่ยนะครับ เกิดความเสียหายนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันว่าสองโหมดนี้ใช้งานอย่างไร ในส่วนของการรับประกันนะครับ สินค้าของ Bosch นะครับ ถ้าเป็นเครื่องมือช่างทั่วไปเลยนะ รับประกันให้ สิบสอง เดือนนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น Heavy Duty นะครับ ลักษณะของตัวไขควงกระแทกตัวนี้ก็เป็น Heavy Duty นะครับ จะรับประกันเพิ่มให้อีก หก เดือนก็เป็น สิบแปด เดือนเลยนะครับ ถ้าเรานะครับดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันชื่อ B Connect มาก็สามารถที่จะรับคะแนนนะครับสะสมเพื่อลุ้นรับรางวัลนะครับแลกรางวัลฟรีได้ในแอปพลิเคชันด้วยนะ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่นี่นะครับ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะมีตัวไขควงกระแทกนะครับ ต้องบอกว่ามีขนาดที่กระทัดรัดเลยนะ ไม่ใหญ่นะครับ ผมจะเทียบกับตัวเก่าของเขาให้ดู นี่ตัวเก่าที่ผมมีคือตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น สิบแปด วี สองร้อย นะ ดูขนาดนะครับ เปรียบเทียบกันนะ แตกต่างชัดเจนนะครับนี่ ก็จะมีตัวนะครับที่ใส่ดอกไขควงมาให้หนึ่งอันนะครับ มีคลิปสำหรับแขวนนะครับเข็มขัดมาให้นะครับ ด้านในกล่องก็จะมี คู่มือพร้อมใบรับประกันต่างๆนะครับนี่เป็นคู่มือเล่มใหญ่ แล้วก็ใบรับประกัน แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ที่เขามีมาให้ นี่ครับเขาจะบอกนะครับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ การปรับปุ่มต่างๆนะ ปุ่มแรกนะตรง speed เนี่ยก็คือสามารถปรับ speed ได้นะครับ ตามระดับที่หนึ่งถึงสามเลยนะครับ แต่ละ speed ความเร็วรอบก็จะอยู่ตามนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นอีกปุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นโหมดเนี่ยเราสามารถปรับได้สองโหมดก็คือ A B A ก็คือ Auto Slow Down นะครับกับ B เนี่ย Auto Shut Off นะครับใช้งานต่างกันอย่างไรเขาจะมีแยกให้ดูตรงนี้นะครับเห็นไหมถ้าเป็น A นะครับก็คือเวลาเรายิงเข้าไปแล้วนะครับเขาจะป้องกันไม่ให้สกรูเนี่ยขาดได้เวลายิงนะเพราะถ้าเรายิงเต็ม speed เนี่ยแล้วมันไม่มีการ slow down นะมันอาจจะทำให้สกรูรับแรงมาก แล้วก็สกรูอาจจะขาดได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งโหมด auto slow down ของเขานะครับคือตอนที่เราเริ่มยิงเนี่ยเขาก็จะยิงเต็ม speed เลยนะครับ พอเริ่มนะครับยิงไปจนใกล้จะสุดแล้วนะตรงนี้เขาก็จะใช้ speed ที่ต่ำลงมานะครับ ให้มันช้าๆหน่อยนะครับ แต่ก็ยังยิงอยู่นะแต่อีกโหมดหนึ่งถ้าเป็นโหมด B นะครับ อันนี้คือ Auto Shut Off นะครับ หมายความว่าเมื่อเรายิงสกรูลงไปจนถึงตำแหน่งแล้ว ตัวเครื่องเขานะครับ ก็จะหยุดนะครับการทำงานเลยนะครับ ไม่มีการยิงต่อนั่นเองนะครับ แต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยก็จะยิงแบบเต็ม speed เหมือนกัน เนี่ยอันนี้เป็นลักษณะการทำงานเบื้องต้นเดี๋ยวเราดูการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ มารีวิวตัวเครื่องนะครับ พร้อมการใช้งานกันนะครับ ตัวเครื่องมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ความยาวตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้อยู่แค่ที่หนึ่งร้อยสิบสามมิลลิเมตรหรือว่า สิบเอ็ดจุดสาม เซนนะครับ ถือว่าไม่ใหญ่นะเทียบกับมือผมเห็นไหมครับ มือผมเนี่ยใหญ่กว่าเลยนะ แล้วก็เทียบกับรุ่นเก่าของเขาตัว สองร้อย นะครับเนี่ยครับ สิบแปด วี สองร้อย เนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามีขนาดยาวกว่า นะครับ สูงกว่าด้วยนะครับ อีกอย่างตัวก็นะครับ ถ้าเทียบกันก็ใหญ่กว่าด้วยนะ นี่นะครับ คือมีขนาดเล็กลงกระทัดรัดนะครับ แต่ความแรงเนี่ยผมบอกเลยตัวนี้แรงกว่านะ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ในเรื่องของงานประกอบนะครับ คือของ Bosch เนี่ยผมบอกเลยไว้ใจได้นะครับ เรื่องตะเข็บรอยต่อต่างๆนะครับ เนียบมากนะครับ แล้วก็เรื่องของวัสดุก็ทำมาได้ดีเหมือนเดิมตามสไตล์ของ Bosch นะครับ ส่วนที่เป็นมือจับทุกทุกส่วนเลยนะครับ ตำแหน่งมือจับเนี่ยจะเป็น ยางที่มีการทำลวดลายนะครับ มาให้แล้วก็มี texture ทำให้เราเนี่ยจับได้ถนัดนะครับ ไม่ว่าจะใส่ถุงมือหรือว่าเวลาเหงื่อออกนะครับ ก็สามารถจับได้ถนัดมือนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นยางอยู่นะครับ ด้านหน้าเครื่องตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ก็เป็นยางเวลาใช้งานอาจจะมีการชนกระแทกนะ ตัวนี้ก็จะป้องกันเครื่องให้เรา ส่วนอื่นก็จะเป็นในส่วนของพลาสติกนะครับ อย่างดีนะครับ โดยรอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องนะครับ อันนี้เครื่องเปล่าไม่รวมแบตเตอรี่นะ นี่นะครับอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมเป๊ะๆเลยนะครับ ผมใส่ตัวคลิปกับตัว ที่ใส่ดอกไขควงไปแล้วด้วยนะครับ ถ้ารวมแบตเตอรี่ก็น่าจะประมาณหนึ่งกิโลหน่อยๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวไขควงกระแทกตัวฐานแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับเขาจะทำมาแยกกับตัวเครื่องเลยนะครับจะเห็นว่าสามารถที่จะขยับได้เห็นไหมตัวนี้ไม่ได้เสียหรืออะไรนะครับเขาเป็นการออกแบบเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวขั้วแบตเตอรี่เนี่ยมันเสียหายเวลาใช้งานเพราะว่าไขควงกระแทกเวลาใช้งานเนี่ยมันจะเกิดการสั่นอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นเขาก็เลยทำนะครับตัวฐานเนี่ยนะครับให้สามารถ ยืดหยุ่นได้นั่นเองนะครับผม มาดูการใช้งานนะครับเราเสียบแบตเตอรี่ใช้งานได้เลยนะครับกดใช้งานเครื่องได้เลย ปรับซ้ายขวาหมุนเข้าหมุนออกได้นะครับ สังเกตดูนะครับเขาตรงตรงเนี้ยนะครับจะมีไฟ แอล อี ดี มาให้สองตำแหน่งเลยเห็นไหมครับ ซึ่งจะทำให้ส่องสว่างในการใช้งานเนี่ยอย่างมากเลยนะครับในที่มืดเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่สว่างนะครับดังนั้นเนี่ยไฟสองดวงนี้นะครับจะสว่างอย่างมากแล้วเราสามารถเข้าไป setting ค่านะครับไฟสองดวงนี้ได้ด้วยนะ โดยผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่ง ถัดมาเรามาดูนะครับตรงนี้นะครับในการปรับโหมดนะครับตรงนี้เนี่ยเขามีการปรับโหมดมาให้ถึง สองปุ่มนะครับปุ่มแรกก็คือปรับ speed นะครับหนึ่ง สอง สามก็เป็นระดับของเขานะปุ่มที่สองตรงนี้นะจะเป็นโหมดก็คือโหมด A โหมด B ตามที่ผมได้อธิบายไปเดี๋ยวเราลองทดสอบกันดูอีกทีตอนใช้งานนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็มีคลิปนะครับมาให้สามารถใช้ในการแขวนนะครับเข็มขัดต่างๆได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีที่ใส่ดอกไขควงนะครับ ได้นะลักษณะก็แบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวตกเลยนะครับตัวนี้ไม่ตกอย่างแน่นอน หัวจับดอกนะครับเป็นขนาดหนึ่งส่วนสี่นิ้วเป็นลักษณะนะครับก้านเฮกที่สามารถใส่ได้นะโดยวิธีการใส่ตัวนี้ก็จะง่ายนะครับแค่สวมให้ตรงแล้วก็กดเข้าไปนะครับสามารถที่จะใส่ได้เลย ดอกนิ่งมากเลยนะครับลองดูนะ นี่นะครับ เวลาจะเปลี่ยนเราก็ต้องดึงจุกนิดนึงนะครับเพื่อถอดออกมาแต่ใส่เนี่ยเราสามารถถอดเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ครับเราสามารถที่จะสับเปลี่ยนนะครับหัวที่เราใช้งานนะครับมาใส่ที่นี่ได้ แบบนี้ ตรงนี้นะครับมีช่องสำหรับในการใส่โมดูลนะครับเพื่อเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันตามที่ผมได้บอกไปนะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบใส่ให้ดูนะครับซึ่งตัวนี้เขาไม่ได้มีแถมมาให้นะครับเขาจะเป็นตัว dummy ที่ใส่มาแต่ผมมีตัวนี้อยู่นะครับตัวโมดูลของเขานะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับใส่แล้วก็ลองเชื่อมต่อให้ดูว่าด้านในแอปพลิเคชันเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ผมใส่โมดูลไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันให้ดูนะครับ การใช้งานนะให้เราโหลดแอปพลิเคชันนะครับชื่อว่า Bosch Toolbox มานะครับตัวนี้นะพอเปิดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับหน้าต่างที่ให้เราเชื่อมต่อกับตัวเครื่องมือได้นะครับกดเข้าไปที่ตัว My Tool นะครับ เขาจะบอกวิธีการนะครับ เชื่อมต่อนะครับผ่านบลูทูธนะว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะ เราก็ทำตามที่เขาได้เลยนะครับนี่ครับพอเปิดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเจอเลยตัว ไขควงกระแทกนะครับ เราก็สามารถกด เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ
มาดูนะครับเมื่อเราเข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าตั้งแต่โหมดการทำงานนะครับ อย่างเช่นโหมด A โหมด B เนี่ยเราสามารถเข้าไปนะเพื่อปรับเปลี่ยน การตั้งค่าต่างๆได้นะครับ เรื่องของระยะเวลาต่างๆนะครับโหมด B นะครับก็สามารถปรับนะครับระยะเวลาที่จะทำให้ตัวเครื่องหยุดการทำงานนะครับได้นะครับในการยิงสกรูแต่พิเศษกว่านั้นนะครับ นอกจากจะมีโหมดของการลดความเร็วแล้วก็หยุดการทำงานแล้วนะครับในโหมด A หรือ B เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนการตั้งค่านะเป็นการถอดสกรูหรือว่าน็อตได้นะครับ อย่างเช่นต้องการถอดน็อตแล้วไม่ให้น็อตเนี่ยมันหลุดนะครับ เราสามารถที่จะมาเปลี่ยนตรงเนี้ยนะครับแล้วเอาไปใช้งานที่โหมด A หรือ B ได้นะครับ ตรงนี้ ผมเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูด้วยนะตอนทดสอบนะครับ แล้วถัดมานะครับเราก็สามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนการตั้งค่าความเร็วรอบนะครับของตัว speed เนี่ยได้ตามที่เราต้องการเลยครับ ซึ่งน้อยสุดเนี่ยก็คือ แปดร้อย สูงสุดที่ปรับได้ก็คือ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีใช่ไหมครับแต่จริงๆอะความเร็วรอบที่ระดับที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเป็นสัก สองพัน นะครับ หรือว่าระดับสองเนี่ยจะ ปรับเป็นสัก สองพันแปดร้อย สามพัน เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของความเร็วรอบเนี่ยแต่ละระดับเนี่ยเราสามารถที่จะมาปรับด้วยตัวเองได้ที่นี่เลยครับ
ตรงนี้นะครับสามารถตั้งค่าการเริ่มต้นทำงานแบบนุ่มนวลได้นะนะครับ เวลาเรากดใช้ที่นี่นะครับ ลองสังเกตดูนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตอนเริ่มทำงานเนี่ยเขาจะเริ่มช้าๆนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้เนาะตามความเหมาะสมเผื่อว่าบางทีตอนเริ่มต้นเนี่ยยังยิงสกรูยังไม่เข้าชิ้นงานนะครับ เราสามารถให้เขาหมุนช้าๆได้เพื่อเพื่อป้องกันสกรูมันหลุดอะไรแบบนี้นะครับ ปรับแสงสว่างนะครับของไฟด้านบนด้านล่างนะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ หรือว่าจะเปิดปิดแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ความสว่างจะให้สว่างน้อยสว่างมากเห็นไหมอันนี้สว่างน้อยนะครับ ถ้าผมสว่างมากนี่ครับเขาก็จะสว่างขึ้นมากเลย ถ้าปิดก็ได้นะครับ ด้านบนปิดนะครับ ด้านล่าง ปิดแบบนี้นะครับ จะเปิดเฉพาะด้านบนนะครับ หรือจะเปิดเฉพาะด้านล่างแบบนี้ก็ทำได้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่มีเครื่องมือช่างเยอะๆนะครับ อาจจะซื้อมาให้ ลูกน้องใช้งานนะครับ หรือว่าเป็นหัวหน้าช่างอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกโหมดการล็อกหน้าจอการใช้งานได้ที่นี่นะครับ สมมุติเราต้องการให้เขาเนี่ยยิงสกรูโดยใช้โหมดที่สองตลอดนะครับ ไม่อยากให้ใช้ความเร็วรอบสูงเกินไปแบบนี้ เราสามารถล็อกหน้าจอนะครับ ที่จะไม่ให้เขาเนี่ยสามารถมาปรับเล่นโหมดอะไรต่างๆเนี่ยได้นะครับ เราสามารถที่จะมากดที่โหมดที่นี่เลยนะครับ ล็อกหน้าจอผู้ใช้นะครับ กดที่นี่ปุ๊บเนี่ย นะครับ เขาจะไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนโหมดการใช้งานที่นี่ได้นะครับ เขาก็จะล็อกอยู่ที่ระดับสองเท่านั้นนะครับ มากดที่โหมดนี้ก็จะใช้งานไม่ได้เลยนะโดยการปลดล็อกนะครับ เราสามารถทำได้สองวิธีก็คือจากตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าเราเลือกนะครับ ให้สามารถปลดล็อกจากตัวเครื่องมือได้นะครับ ที่ตัวแถบตรงนี้นะครับ ปลดล็อกจากเครื่องมือ เนี่ยถ้าเรากดตรงนี้เราสามารถปลดล็อกโดยการกดปุ่ม speed กับโหมดเนี่ยค้างไว้ห้าวินะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราสามารถใช้งานตัวเครื่องได้ตามปกติแล้วนะครับ ปรับโหมดต่างๆเนี่ยใช้งานได้ปรับ speed ต่างๆ ใช้งานได้หมดเลยครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าเราปรับค่าต่างๆ จนแบบว่ามั่วไปหมดแล้วนะ ลืมเลยนะครับ ว่าปรับอะไรไปบ้างเนี่ย เราสามารถกด reset นะครับ การตั้งค่าเริ่มต้นจากโรงงานได้ที่นี่นะครับ ทุกอย่างก็จะกลับมาให้เหมือนเดิมเลยนะครับ เนี่ยครับเขาจะ refresh ข้อมูลต่างๆ แล้วการตั้งค่าก็จะเป็นเหมือนตัวเครื่องที่มาจากโรงงานเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ที่เราสามารถเข้ามาตั้งค่าได้สำหรับใครที่มีตัวโมดูลนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ กับตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ ถัดไปเดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานนะครับ ตัวเครื่องกันเลยนะครับ แล้วก็มาดูประสิทธิภาพรวมถึงโหมดการใช้งานต่างๆกันบ้างนะครับ
การใช้งานอย่างแรกก็คือการปรับ speed นะครับ เหมือนกับไขควงทั่วไปเลยนะก็คือมีสาม speed ให้เราปรับนะครับ speed แรกก็คือระดับที่หนึ่งเนี่ย จากการตั้งค่าของโรงงานของเขานะครับ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์ถึงแปดร้อย อาร์ พี เอ็ม แล้วก็อัตราการกระแทกก็คือ ศูนย์ถึงหนึ่งพันห้าร้อย ครั้งต่อนาทีนะครับ ในส่วนของระดับที่สองนะครับ speed ที่สองก็จะเพิ่มขึ้นมาจาก ศูนย์ถึง สองพันสามร้อย อาร์ พี เอ็ม ครับ ความเร็วรอบนะครับ ส่วนอัตราการกระแทกก็เป็น ศูนย์ถึงสามพันสี่ร้อย ครั้งต่อนาที ส่วน speed ที่สามนะครับ ก็จะสูงสุดก็คือจะสามารถทำความเร็วรอบได้ที่ ศูนย์ถึงสามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็อัตราการกระแทกเนี่ยก็จะอยู่ที่ ศูนย์ถึงสี่พัน ครั้งต่อนาทีเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นในโหมดของการใช้งานนะครับ speed หรือว่าความเร็วรอบทั่วไป เรามาดูในโหมดของตัว เอ บี กันบ้างนะครับ โหมด A เนี่ยก็จะเป็น Auto Slow Down นะครับ หลังจากที่เรายิงไปในเนื้อวัสดุนะครับ จนแรงต้านเนี่ยมันถึงหรือว่าระยะเวลาที่เราตั้งไว้มันถึงนะครับ เขาก็จะทำการยิงให้ช้าๆนะครับ ก็คือจะค่อยๆยิงตามความเร็วรอบอ่าที่ต่ำนะครับ แต่ตอนเริ่มต้นจะเห็นว่าเขาจะยิงด้วยความเร็วรอบที่สูง แล้วพอถึงระยะนะครับที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยเขาก็จะปรับความเร็วรอบให้ต่ำลง ซึ่งตัวนี้จะสามารถปรับไปใช้ในได้หลากหลายหน้างานนะครับ อย่างเช่นการยิงเนื้อวัสดุเหล็กที่มีความหนานะครับ ถ้าเรายิงแล้วเราไม่มีการ slow down นะครับ มันจะทำให้หัวสกรูเนี่ยเกิดการรูดได้นะครับ หรือว่าเกลียวเนี่ยอาจเสียหาย หรือว่ารูที่ยิงเนี่ยมันมันจะไม่ยึดนะครับ หรือว่าอีกปัญหาหนึ่งอาจจะทำให้หัวสกรูที่เรายิงนะครับ มันอาจการขาดไปเลยลักษณะแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้โหมด A นะครับ หรือว่าโหมด Auto Slow Down ตัวนี้นะครับ เวลายิงไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้นะครับตัวสกรูนะครับที่เรายิงเนี่ยไม่แตกหักนะครับ ลดอาการลักษณะแบบนี้ได้นะ เพราะเมื่อถึงระดับแล้วนะครับ ตัวเครื่องเขาเนี่ยจะมีการลดความเร็วรอบในการยิงให้นะครับผม อันนี้เราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าต่างๆในแอปพลิเคชันนะครับของตัว Bosch ได้นะครับ ที่ผมทำให้ดูนะ ตรงนี้ก็ตั้งค่าให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราได้ ส่วนในโหมดที่สองนะครับ โหมดของตัว B นะ โหมด B เนี่ยก็จะเป็นโหมด Auto Shut Off นะ ก็คือการหยุดอัตโนมัติเลยนะ เมื่อแรงต้านมันถึงหรือว่าตามตำแหน่งที่เราตั้งค่าไว้นะ โหมดนี้ก็จะสามารถใช้ในหน้างานอย่างเช่น งานไม้นะครับ ยิงสกรูยึดชิ้นงานแบบนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่าให้ยิงสกรูไปแล้วเนี่ย ให้สกรูมันหยุดนะตำแหน่งที่เรา ต้องการที่จะให้มันหยุดได้เลยนะครับนะครับจะเห็นว่าเวลายิงปุ๊บเนี่ยสกรูก็จะหยุดเลยเขาจะไม่มีการยิงต่อนะครับทั้งที่เราเนี่ยกดสวิตช์อยู่นะครับเราสามารถกดสวิตช์แบบจมได้เลยนะครับจะเห็นว่าตอนที่ผมยิงเนี่ยผมก็กดสวิตช์เนี่ยแบบจมเลยนะครับแล้วเขาก็จะหยุดให้เองนะครับดังนั้นมันทำให้เราทำงานได้รวดเร็วนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าสกรูจะรูดหรือเปล่านะครับหรือยิงไปแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวผิววัสดุต่างๆมันเสียหายนะครับอีกโหมดนึงที่ผมได้บอกไปนะครับเราสามารถเปลี่ยนโหมด เอ บี เนี่ยให้เป็นโหมดของการขันน็อตออกได้นะครับ ซึ่งโหมดนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบในการขันกับตัวล้อรถให้ดูเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นล้อรถปกติเลยที่ผมใช้งานอยู่เลยนะครับก็สามารถเห็นว่าขันออกเนี่ยก็ขันออกได้ง่ายเลยแล้วเวลาขันออกมาแล้วเมื่อหมดแรงต้านนะครับเขาก็จะหยุดการขันให้ทันทีนะเพื่อป้องกันไม่ให้น็อตหรือว่าสกรูของเราเนี่ยมันหลุดออกมานั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่เขาทำมาให้นะครับเราสามารถที่จะปรับประยุกต์ใช้งานลักษณะแบบนี้ได้นะเผื่อท่านใดเนี่ยจะเอาไปขันพวก ล้อรถนะครับของเรานะครับแต่ก็ต้องดูเรื่องความเหมาะสมด้วยในการใช้งานมากงานน้อยนะครับตรงนี้นี่นะครับก็สามารถใช้งานลักษณะแบบนี้ได้หรือว่าจะขันเข้าก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยผมจะมาลองทดสอบนะครับว่า ความเร็วรอบนะครับรวมถึงอัตราการกระแทกเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับตัวรุ่นเก่าที่ผมมีอยู่นะครับจะเป็นรุ่น สองร้อยนะครับ จะมีความแตกต่างกันอย่างไรโดยการที่ผมจะยิงสกรูขนาดความยาวแปดนิ้วเปรียบเทียบให้ดูนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะ ซึ่งด้านขวามือจะเป็นตัวใหม่นะครับตัวสองร้อยยี่สิบ ซี เนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราดูนะก็จะยิงได้รวดเร็วกว่ารุ่นเก่าด้วยนะครับ ผมก็ทำการสลับอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วก็ลองยิงเปรียบเทียบกันเหมือนเดิมนะก็จะเห็นว่าผลก็จะเห็นว่าตัวใหม่นะครับตัวสองร้อย ยี่สิบ ซี เนี่ยตัวนี้ก็สามารถยิงได้รวดเร็วกว่านั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มารีวิวนะครับการใช้งานต่างๆของไขควงกระแทกไร้สายของ Bosch ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ GDR สิบแปด วี สองสองศูนย์ ซี นะครับตัวนี้ท่านใดสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในคอมเมนต์หรือว่าใน description ได้นะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ